คุณเป็นไตระยะ 4 สมมุติค่า eGFR คุณอยู่ที่ 20% วันนี้ทุกท่านยังกินอร่อยเหมือนเดิม ยังกินปริมาณเท่าเดิม ยังกินของที่ชอบที่ชอบเหมือนเดิมนะคะ ไตคุณกรองได้ 20% มันยังมีส่วนที่กรองไม่ออกเป็นการคั่งของเสียอยู่ในเลือดของเรา การดูแลเรื่องอาหารเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเองไม่ดูแลเรื่องอาหาร ก็เหมือนกับว่าวันนี้ไตคุณ 100% วันนี้คุณเป็นไตระยะ 4 แต่ก่อนเนี่ยไตคุณเนี่ยสามารถกรองได้ 100% แต่วันนี้ค่ะไตคุณกรองได้ 20% หมายความว่ามันยังมีส่วนที่กรองไม่ออกอยู่ที่ไหนคะ ไปสะสมเป็นการคั่งของเสียอยู่ในเลือดของเราค่ะ ถ้าวันนี้ทุกท่านยังกินอร่อยเหมือนเดิม ยังกินปริมาณเท่าเดิม ยังกินของที่ชอบที่ชอบเหมือนเดิมนะคะ โอกาสที่เขาจะกรองของเสียออกมาเนี่ยมันก็ทำได้น้อยลง ไตเนี่ยเขามีหน้าที่ในการที่จะทำงานเนี่ยหลายๆอย่างมาก มีทั้งกรองของเสียนะคะ สมดุลแร่ธาตุกรดด่างในร่างกาย ในเรื่องของการผลิตนะคะฮอร์โมนตัวที่ไปช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดเยอะมากนะ หน้าที่ของไตเนี่ยเมื่อเขาอ่อนแอลงนะคะ เมื่อเขาเสื่อมลงจึงทำให้เราเกิดผลกระทบต่างๆเยอะขึ้นมากๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกท่านเองเนี่ยได้ค่าเลือดมาแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านมุ่งเป้านะคะ ไปดูที่ตัวนี้ก่อนถ้าไตระยะ 4 นะก็คือค่า BUN นะคะ สิ่งที่ไตระยะ 4 ไม่ควรจะเป็นอาการบวมนะคะ ปัสสาวะไม่ออก เลือดเป็นกรด รวมถึงภาวะซีดส่วนใหญ่ก็จะเจอเรื่องของภาวะบวมนะคะ ส่วนใหญ่ที่รินเจอ ถ้าเกิดว่าคนเป็นไตระยะ 4 แล้วมีภาวะบวมด้วย จะส่งผลให้คุณมีโอกาสฟอกไตไวขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้ ควรจะลองดูแลเร่งด่วนนิดนึงนะคะ ไปดูแล้วค่า BUN สูง สิ่งที่ทุกท่านควรจะต้องเริ่มดูแลก่อนอันดับแรกก็คือเรื่องการทานปริมาณโปรตีน ปริมาณโปรตีนมาจากแหล่งใดบ้างนะคะ เนื้อสัตว์ ไก่ ไข่ นมนะคะ เนื้อสัตว์ทั้งหมดเลย ไข่ รวมถึงกลุ่มโปรตีนที่เป็นลักษณะชงดื่มอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องดูสูตรให้ดีๆนะคะ ว่ามันเหมาะกับผู้ป่วยก่อนฟอกไตหรือเปล่า คุณต้องดูสูตรอาหารดีๆนะ ถ้าเกิดเขาเขียนว่าก่อนฟอกไตเนี่ยโอเค กินในปริมาณเหมาะสมเนี่ยกินได้นะคะ เพราะฉะนั้น BUN เป็น ค่าเลือดหนึ่งนะคะ ที่รินอยากจะฝากให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ในเรื่องของโรคไตระยะ 4 รินบอกเลยนะว่าควรจะจริงจังนะคะ แล้วก็ดูแล เริ่มดูแลวันนี้นะคะ คุณสามารถปรับเป็นระยะ 3B ระยะ 3A นะคะ จนไปถึงระยะ 2 เนี่ยรินก็เห็นหลายท่านทำได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนทำได้คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ทำได้เช่นเดียวกันนะคะรินเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ศึกษานะคะ ถ้าจะกินอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะทานนะคะ เพราะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของสุขภาพเรานะคะ บางอย่างเนี่ยเราทานแล้วสุขภาพโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ รวมถึงประกอบกับการที่ทานยาคุณหมอร่วมด้วยเนี่ยศาสตร์นี้มันก็มีเหมือนกันนะคะ ในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความพร้อมในการรักษากับคุณหมอนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ไปหาคุณหมอเนี่ยค่าเลือดดีขึ้น ถ้าใครทำอาหารทานเองได้ สามารถชั่งข้าวกินได้นะคะ ช่วงแรกเราอาจจะต้องชั่งนิดนึงเพื่อให้เรากะสายตาเราถูกนะคะ ว่าเฮ้ยข้าวปริมาณเนี้ยมันคือโอเค ได้โปรตีนเท่านี้ให้เราจำ memory ไปเลยนะคะ ว่าประมาณเนี้ยเรากินได้ปลอดภัยทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ เวลาเราออกนอกบ้านเราก็จะสามารถจำได้ว่าอันนี้กินได้อันนี้กินไม่ได้ คราวนี้ล่ะค่ะมันจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตละ เราก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มีความสามารถในการที่จะดูแลตัวเองให้อยู่กับโลกได้อย่างปลอดภัยนะคะ กดติดตามสามารถที่จะกด See First นะคะ หรือว่ากด Favorite ไว้นะคะ ก็จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ในการที่จะมีความรู้ดีๆนะคะ ไปดูแลสุขภาพของคุณค่ะ